อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทอม 2 ของการเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งในวันนี้พบกับคุณครูกะซาคนเดิมนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องคำคล้องจองนะคะ ค่ะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องของคำคล้องจองก็มีดังนี้นะคะ 1. สังเกตลักษณะของคำได้อย่างถูกต้อง 2. ระบุคำที่คล้องจองกันได้ถูกต้องนะคะ และ 3. อธิบายลักษณะของคำคล้องจองได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ และในคาบนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับคำคล้องจองมาให้นักเรียนได้ฟังกันก่อนนะคะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คำคล้องจองนั่นนาไม่ยากมีหกอย่างนี้เด็กๆทั้งหลายจงจำขึ้นใจพยางค์เดียวใสไฟไม่ไหนใครและอันต่อไป คือสองพยางค์ลมลุกคลุกคลานดีสีตีเป่า สามพยางค์ให้เข้าใจนี่ไงเล่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม แล้วยังมีสี่พยางค์ดังนี้จำได้ไหมเรือล่มในหนองทองจะไปไหนฉันเป็นคนไทยจิตใจงดงามมาโอ้ยในคำขวัญและสุภาษิต คติเตือนใจปริศนาคำทายอย่างเช่นความรู้คู่คุณธรรม และคำสัมผัสในบทร้อยกรองดังที่กล่าวมาทั้งหลาย หนูจงจำให้ดีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง มาทำไมอายบ้านนา เล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คำคล้องจองนั่นนาไม่ยากมีหกอย่างนี้ เด็กๆทั้งหลายจงจำขึ้นใจ พยางค์เดียวใสไฟไหม้ในไพรและอันต่อไป คือสองพยางค์ลมลุกคลุกคลานดีสีตีเป่า สามพยางค์ให้เข้าใจนี่ไงเล่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมแล้วยังมีสี่พยางค์ดังนี้จำได้ไหมเรือล่มในน้องทองจะไปไหนฉันเป็นคนไทยจิตใจงดงามอาโอยในคำขวัญและสุภาษิตคติเตือนใจปริศนาคำไทยอย่างเช่นความรู้คู่คุณธรรม และคำสัมผัสในบทร้อยกรองดังที่กล่าวมาทั้งหลายหนูจงจำให้ดีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
โอเค ฟังเพลงคำคล้องจองกันจบไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้ความเข้าใจในเนื้อเพลงไปไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำคล้องจองคืออะไรนะคะคำคล้องจองก็คือคำที่ใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกดก็จะต้องเป็นตัวสะกดในมาตราเดียวกันด้วยนะคะ ซึ่งคำคล้องจองนะคะ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูลักษณะคำคล้องจองกันนะคะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์เป็นยังไงคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ก็คือคำที่ออกเสียงเพียงครั้งเดียว มีสระเสียงเดียวกัน มีตัวสะกดมาตราเดียวกัน ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์จะต่างกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ เช่น บิน ดิน หา ตา รัก หัก แก้ว แล้ว เปียก เรียก โรย โดย เสื้อ เกลือ พราว คราว คำคล้องจองสองพยางค์คืออะไร คำคล้องจองสองพยางค์ก็คือคำที่มีพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้ามีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำที่อยู่ถัดไปนั่นเองนะคะ เรามาดูแผนผังกันนะคะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตได้ว่าหมายเลข2ของกลุ่มคำแรกนะคะ จะคล้องจองกับหมายเลข1ของกลุ่มคำที่2นะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันนะคะ เช่น รถม้า หาของ ชั่วนา ตาปี น้ำใส ใจจริง ไว้เนื้อเชื่อใจ หมูไปไก่มา รู้มาก ยากนาน ปูนา ขาเก โมโห โยเย ต่อไปนะคะคำคล้องจองสามพยางค์คืออะไรคำคล้องจองสามพยางค์ก็คือ กลุ่มคำที่มีสามพยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไปนะคะ ที่พยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้าเนี่ยจะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำที่อยู่ถัดไปนะคะนักเรียนอย่าเพิ่งงงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแผนผังกันก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งจากแผนผังนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าพยางค์ที่3ของกลุ่มคำแรกนะคะ จะไปสอดคล้องคล้องจองกับพยางค์ที่1กับพยางค์ที่2ของกลุ่มคำถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ ค่ะ ตัวอย่างคำคล้องจอง3พยางค์นะคะ เช่น เด็กคนเก่ง เร่งรีบเรียน เพียรศึกษา ยิ้มจากใจให้ไมตรี มีความสุข หยิบหนังสือ ถือกระเป๋า เข้าโรงเรียน ยุคโควิด ปิดปากไว้ ไม่ใกล้กัน ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่องคำคล้องจองใช่ไหมคะ ซึ่งคำคล้องจองก็คือคำที่ใช้สระและตัวสะกดเดียวกัน หรือตัวสะกดในมาตราเดียวกันนั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะของคำคล้องจองก็คือ จะมีคำคล้องจอง1พยางค์คำคล้องจอง2พยางค์คำคล้องจอง3พยางค์และคำคล้องจอง4พยางค์นั่นเองนะคะ นักเรียนคะคำคล้องจองนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะนำมาแต่งคำขวัญ แต่งบทอาขยาน หรือแต่งบทร้อยกรองต่างๆ ก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดความไพเราะนั่นเองนะคะ ค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมฝึกทักษะมาให้นักเรียนทำนะคะ ในเรื่องของคำคล้องจองนะคะ โดยคุณครูให้นักเรียนนำคำที่คุณครูกำหนดนะคะ ให้เติมลงในช่องว่างให้เป็นคำคล้องจองนะคะ โดยคำที่ครูกำหนดก็จะมีคำว่า วายวับ ตามหา เรียนรู้ บ่ายโมง ฝันหวาน เรียวสวย ยากเข็น วานซืนอ่ะแล้วให้ทำยังไง นักเรียนมาดูตัวอย่างข้อที่1นะคะ คุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ข้อที่1ครูให้คำว่า เช้าสายใช่ไหมคะ ต่อไปนักเรียนก็ไปดูคำที่ครูกำหนดข้างบนนี้ว่า เช้าสายมี คล้องจองกับคำว่าอะไร เช้าสายคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ วายวับใช่ไหมคะ เช้าสายวายวับมีความคล้องจองกันนะคะ ครูทำให้ดู1ข้อ ส่วนข้อที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ โดยนักเรียนทำลงในสมุดรายวิชาภาษาไทยนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานใต้โพสต์รายวิชาได้เลยนะคะทำงานให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูรอตรวจงานอยู่นะคะ โอเค และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ